ก็ทำให้รู้วิธีล้างมือนั่นไง อยากจะล้างมือให้ถูกวิธีใช่ไหม เร็วๆไวๆมาดูมาชมได้เลย ขยับเข้ามา เพียงหูเปิดตามาฟังมาชมได้เลย วิธีล้างมือที่ถูกฉันจะเฉลย เร็วๆมาเลยรีบมาล้างมือ ด้วยกัน
มีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือภายในห้องริมอักษรชั้นหกค่ะเป็นชายหนึ่งรายขอหน่วยแพทย์กู้ชีวิตยี่สิบห้าที่หมายเวลานี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจากหน่วยแพทย์กู้ชีวิตครับ ผู้ป่วยอยู่นี่ครับ มีชีพจรนะครับทำ ซี พี อาร์ ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ ผู้ป่วยมาแล้วครับขอทีมเคลื่อนย้ายครับ
ขอทีมเคลื่อนย้ายค่ะ พร้อมไหมคะ สรุปฟื้นหรือยังคะเนี่ย
ครับเตรียมตัวเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับหนึ่งสองสามยก ทางศีรษะผู้ป่วยนะครับหนึ่งสองสามเลย ผู้ป่วยวางครับ
ขอถุงแดงค่ะขอถุงแดง ขอถุงแดงทิ้งขยะติดเชื้อด้วยค่ะ ไอ้รถนี่ก็ยังไม่ไปสักที
แวบเดียวที่ดู ก็ทำให้รู้วิธีล้างมือนั่นไง อยากจะล้างมือให้ถูกวิ ทีใช่ไหม เร็วๆไวๆมาดูมาชมได้เลย ขยับเข้ามาเอียงหูเปิดตามาฟังมาชมได้เลยวิธีล้างมือที่ถูกฉันจะเฉลยมาเร็วเธอเอ้ยรีบมาล้างมือด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนำฝ่ามือมาถูถูกับฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง สองนำฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วมือ ขั้นที่สามก็นำฝ่ามือถูฝ่ามือ และสองนิ้วมือ สี่ก็นำหลังนิ้วมาถูฝ่ามือได้เลย ห้าให้นำฝ่ามือของเธอมาถูตรงหัวแม่มือ หกปลายนิ้วมาถูฝ่ามือและเจ็ดก็ถูรอบๆข้อมือ ง่ายนิดเดียว แวบเดียวที่ดูก็ทำให้รู้วิธีล้างมือนั่นไง อยากจะล้างมือให้ถูกวิธีใช่ไหม เร็วๆไวๆมาดูมาชมได้เลย ขยับเข้ามาเอียงหูเปิดตามาฟังมาชมได้เลยวิธีล้างมือที่ถูกฉันจะเฉลยมาเร็วเธอเอ้ยรีบมาล้างมือด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนำฝ่ามือมาถูถูกับฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง สองนำฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วมือ ขั้นที่สามก็นำฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือ สี่ก็นำหลังนิ้วมาถูฝ่ามือได้เลย ห้าให้นำฝ่ามือของเธอมาถูตรงหัวแม่มือ หกปลายนิ้วมาถูฝ่ามือ และเจ็ดก็ถูรอบๆข้อมือ ง่ายนิดเดียว ขั้นตอนที่หนึ่งนำฝ่ามือมาถูถูกับฝ่ามืออีกข้างหนึ่ง สองนำฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วมือ ขั้นที่สามก็นำฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วมือ สี่ก็นำหลังนิ้วมาถูฝ่ามือได้เลย ห้าให้นำฝ่ามือของเธอมาถูตรงหัวแม่มือ หกปลายนิ้วมาถูฝ่ามือ และเจ็ดก็ถูรอบๆข้อมือ ง่ายนิดเดียว ตากสินรวมใจ ตากสินรวมใจ
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอทีมหน่วยแพทย์กู้ชีวิตขึ้นบนเวทีค่ะ และขอ